สวัสดีค่ะ สายรุ้งเองค่ะ วันนี้นะคะมาแจ้งข่าวชาวสวนยางพาราเช่นเคยค่ะ แจ้งข่าวราคากลางยางพาราประจำวันที่ 29 ตุลาคม 2567 นั่นเองค่ะ มาดูกันนะคะว่าวันนี้จะมีเพิ่มขึ้นหรือไม่นะคะ หลังจากที่ประมาณ 2-3 วันแล้วนะคะ ที่ปรับตัวลดลงค่ะ เริ่มกันที่น้ำยางสดณหน้าโรงงาน DRC ไม่ต่ำกว่า 35% ค่ะ 71 บาท 50 สตางค์ ปรับลดลง 1 บาทนะคะ ราคาท้องถิ่น 68 บาท 50 สตางค์ค่ะ ยางแผ่นดิบคุณภาพดีความชื้นไม่เกิน 3% 72 บาท 80 สตางค์ ปรับลดลง 1 บาท 20 สตางค์ค่ะ ราคาท้องถิ่น 69 บาท 80 สตางค์ ยางแผ่นรมควันชั้น 3 ชนิดไม่อัดก้อน 73 บาท ปรับตัวลดลงอีก 2 บาทนะคะ ราคาท้องถิ่น 70 บาทค่ะ ยางก้อนถ้วย DRC 100% 58 บาท ปรับตัวลดลง 1 บาท ราคาท้องถิ่น 55 บาทค่ะ ยางก้อนถ้วย DRC 50% 29 บาท ปรับตัวลดลง 51 สตางค์ ราคาท้องถิ่นอยู่ที่ 26 บาทนะคะ ยางก้อนถ้วย DRC 55% 31 บาท 90 สตางค์ ปรับตัวลดลง 56 สตางค์ ราคาท้องถิ่น 28 บาท 90 สตางค์ ยางก้อนถ้วย DRC 65% 37 บาท 71 สตางค์ ราคาปรับตัวลดลง 66 สตางค์ค่ะ ราคาท้องถิ่น 34 บาท 71 สตางค์ ยางก้อนถ้วยเครปนะคะ 40 บาท 30 สตางค์ ลดลงอีก 70 สตางค์ค่ะ ราคาท้องถิ่น 37 บาท 30 สตางค์ต่อกิโลกรัม และนี่ก็คือราคากลางของยางพาราในวันนี้ค่ะ ปรับตัวลดลงทุกชนิดนะคะ ลงเยอะมากหน่อยก็คือยางแผ่นรมควันชั้น 3 นะคะ สำหรับราคากลางยางพาราวันนี้ 29 ตุลาคม 2567 เป็นกำลังใจให้กับชาวสวนยางทุกท่านนะคะ